สวัสดีค่ะ ไข่ขาวเหลือใช้นะคะ เราจะไม่ทิ้งค่ะ วันนี้เรามาทำคุกกี้ไข่ขาวกันจ้า ส่วนผสมไม่กี่อย่างทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีไข่ขาวนะคะสามฟองค่ะ น้ำตาลเจ็ดสิบห้ากรัม วานิลาหนึ่งซองค่ะ ไอซิ่งห้าสิบกรัมค่ะ แป้งมันสิบกรัม ถั่วอัลมอนด์หักแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตเล็กๆแบบนี้ค่ะหกสิบห้ากรัมจ้า ช็อกโกแลตเอาไว้แต่งหน้าค่ะ มากน้อยตามชอบเลยค่ะ เราจะวอร์มเตาไว้ก่อนเลยค่ะหนึ่งร้อยสามสิบองศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ ปั่นไข่ขาวทยอยใส่น้ำตาลกับวานิลาลงไปค่ะ ร่อนแป้งมันแล้วก็ไอซิ่งใส่ลงไปค่ะ ปั่นต่อจ้า ใส่อัลมอนด์แล้วก็ช็อกโกแลตลงไปจ้า ตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันค่ะจะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะรองถาดด้วยกระดาษไขก่อนนะคะ ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ เราจะใส่สักประมาณสองช้อนชาค่ะ หรือไม่ก็ครึ่งสกู๊ปน้ำแข็งแบบนี้ค่ะก็จะวางเรียงให้ห่างกันนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบ ยี่สิบห้า นาทีจ้า ยี่สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ สีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ออกสีน้ำตาลนิดๆค่ะ ต่อไปเราจะดึงออกจากถาดเลยค่ะ แล้วก็ตั้งไว้บนตะแกรงแบบนี้ให้เขาเย็นตัวค่ะต่อไปเราจะมาแต่งหน้ากันจ้า ช็อกโกแลตยายก็จะอุ่นนะคะ อุ่นให้ละลายเสร็จแล้วก็ใส่ถุงร้อนแบบนี้ค่ะ จะตัดตรงมุมตรงนี้เล็กๆนะคะ แล้วก็เอามาฉีด ฉีดไปฉีดมาตาม ตามที่เราชอบเลยจ้า แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยจ้า คุกกี้ไข่ขาวอัลมอนด์ช็อกโกแลตของเราก็เสร็จแล้วจ้า เย็นสนิทแล้วนะคะ ต่อไปก็จัดใส่โหลไว้กินได้นานๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ